ข่าวแรกของเรานะคะมาเริ่มกันที่สาวสวยอย่างแอฟทักษอรที่ได้ออกมาพูดถึงสถานะนะคะกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลค่ะงานนี้ทำเอาเสียงแตกเป็นหลายฝ่ายเลย หลายหลายหลายฝ่ายเลยนะคะเพราะว่าหลายๆคนรู้สึกว่าคำตอบของแม่แอฟเนี่ยคลุมเครือไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ หลายต่างลุ้นคำตอบจากปากแอฟทักษอรอย่างมากเลยนะคะสำหรับสถานะกับนนกุลซึ่งก็ได้คำตอบที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ค่ะงานนี้เหล่าแฟนคลับที่ตามลุ้นตามเชียร์ก็เกิดเสียงแตกเลยนะคะบางคนก็บอกว่าภาพชัดเจนขนาดนั้นทำไมไม่เปิดสักทีบ้างก็บอกเลิกติดตามเพราะเบื่อเวลาตอบสื่อค่ะหรือบางคนก็แอบเสียใจเพราะว่าเชียร์อีกคนแต่ในความดราม่านั้นก็ยังมีกำลังใจดีๆที่ส่งมาให้สาวแอฟอย่างต่อเนื่องค่ะ
มาให้กำลังใจแล้วค่ะ แล้วก็มาให้เราอุ่นใจว่าเออมีเขาอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณนนท์ไปแล้วด้วยค่ะ ก็เอาเป็นว่าเป็นคนที่ให้กำลังใจแอฟแล้วก็ support แอฟตอนนี้ค่ะ ตามที่เห็นเลยค่ะ ทั้งที่งานศพหรือว่าใครจะเจอที่ไหน เพราะว่าแอฟก็เคยเกริ่นไว้แล้วว่าก็ไม่ได้ปิดบังอะไรค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งตัวเองหรือแม้กระทั่งนนท์เนี่ยเราเราก็ไม่ได้มาคุยเรื่องแบบนี้กันอย่างน้อยตอนนี้ขอให้แอฟได้กลับไปทำงานได้แบบให้มันเหมือนเดิมก่อนดีกว่าค่ะ